เคยสงสัยไหมว่าทำไมแม่เลี้ยงเดี่ยวบางคนถึงสามารถแก้ปัญหาได้ดีเยี่ยมราวกับนักสืบมืออาชีพ งานวิจัยชี้ให้เห็นว่า ความสามารถในการแก้ปัญหาของพวกเขา มีรากฐานมาจากความจำเป็นในการจัดการชีวิตประจำวันที่ซับซ้อน เมื่อแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องเผชิญกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันประจำวัน หรือการจัดการเวลาที่แน่นหนา พวกเขามักจะต้องใช้ทักษะวิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์อย่างแม่นยำ จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์พบว่าการเผชิญปัญหาอย่างต่อเนื่องนั้น กระตุ้นการทำงานของสมองเฉพาะส่วนทำให้พวกเขามีความชำนาญในการคิดวิเคราะห์และสร้างสรรค์ นอกจากนี้ สถิติระบุว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวกว่า 60%สามารถจัดการปัญหาที่ยากลำบากได้ดีกว่าคนทั่วไป เหมือนกับที่นักสืบมืออาชีพต้องรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาคำตอบ นี่เป็นทักษะที่ไม่เพียงแต่ช่วยในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน แต่ยังเป็นทักษะสำคัญที่สามารถนำไปปรับใช้ในด้านอื่น ๆ ของชีวิตได้เช่นกัน ดังนั้น เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเหมือนต้องเผชิญหน้ากับความท้าทาย ลองนึกถึงความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเองดูสิ บางทีคุณอาจมีศักยภาพเหมือนนักสืบมืออาชีพก็เป็นได้
เวลา 24 ชั่วโมงของแม่เลี้ยงเดี่ยว มันไม่เคยพอเลยใช่ไหมคะ งานก็ต้องทำ ลูกก็ต้องดู และบางทีก็แทบไม่มีเวลาให้ตัวเองหายใจ สิ่งที่ช่วยชีวิตแม่คนนี้ไว้ คือการแบ่งเวลาแบบ time blocking แค่เริ่มจากตื่นเช้าขึ้น 30 นาที วาง Morning Routine ง่ายๆ เช่น ล้างหน้า ออกกำลังเบาๆ แล้วจัดเวลาแบบเป็นบล็อก เช่น 8 โมงถึง 9 โมง เตรียมตัวลูก 9 โมงถึง 12 โมง โฟกัสงาน 12 โมงถึงบ่ายโมง พัก กินข้าวกับลูก ตอนเย็นก็ใช้ bedtime routine ช่วยให้ลูกเข้านอนได้ง่าย เช่น อ่านนิทาน เปิดเพลงเบาๆ แล้วเข้านอนพร้อมกัน มันไม่ต้องเป๊ะทุกวัน แค่พยายามให้ดีที่สุดในแบบของเราก็พอแล้วนะคะ เพราะแม่ที่ดูแลตัวเองได้ดี จะมีกำลังใจดูแลลูกได้ดีเหมือนกัน
รายได้น้อย แต่ลูกต้องอิ่ม ต้องเรียน และเราต้องอยู่รอดให้ได้ใช่ไหมคะ ช่วงแรกที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เงินแทบไม่พอเลยค่ะ แต่พอเริ่มวางแผนทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้น สิ่งที่ช่วยมากๆ คือการทำ budget แบบง่าย แบ่งรายได้เป็น 3 ส่วน ดอกจัน ค่าจำเป็น เช่น ค่าเทอม ค่าอาหาร ค่าเช่า ดอกจัน ค่าใช้จ่ายส่วนตัว เช่น ค่าโทรศัพท์ ดอกจัน เงินสำรองหรือเก็บเล็กผสมน้อย บางคนอาจใช้สมุด แต่แม่ฟ้าชอบใช้แอปง่ายๆ อย่างเช่น แอป Pixipo หรือ Spendee เพราะจดง่ายดูย้อนหลังได้ ทุกคืนก่อนนอนจะจดว่าใช้เงินไปกับอะไรบ้าง แค่ 5 นาทีก็รู้ว่าเดือนนี้เรารอดไหม แม่ไม่ต้องหาเงินให้มากที่สุด แต่ต้องบริหารให้ดีที่สุด เพราะลูกต้องการแม่ที่มีสติไม่หมดไฟ มากกว่าแม่ที่เหนื่อยจนไม่มีแรงยิ้ม
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าเราคุยกับลูกทุกวัน แต่ไม่รู้ว่าลูกคิดอะไรอยู่เลย แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเราต้องทำหน้าที่ทั้งพ่อทั้งแม่ บางทีเราก็เผลอพูดกับลูกด้วยคำสั่ง มากกว่าจะฟังเขาจริงๆ สิ่งที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ของเราคือ การฟังด้วยใจ หรือที่เรียกว่า active listening ตอนลูกเล่าอะไร อย่าเพิ่งรีบสอนหรือขัด เราแค่ฟังให้จบ แล้วถามเบาๆว่า หนูรู้สึกยังไงตอนนั้น และที่สำคัญคือ ตั้งเวลา quality time อย่างน้อยวันละ 10-15 นาที แค่นั่งคุยหรือเล่นด้วยโดยไม่จับมือถือเลย ลูกไม่ต้องการแม่ที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องการแม่ที่อยู่กับเขาจริงๆ ในช่วงเวลานั้น เพราะแค่เราฟัง หัวใจเล็กๆ ของเขาก็เบาลงแล้ว
เคยมีช่วงหนึ่งที่แม่คนนี้คิดว่าต้องทำทุกอย่างให้ได้คนเดียว เลี้ยงลูก ทำงาน หาเงิน ไม่มีเวลาแม้แต่จะร้องไห้ แต่ความจริงคือเราขอความช่วยเหลือได้ เราไม่อ่อนแอ แค่เราคือมนุษย์คนหนึ่งที่เหนื่อย และต้องการคนเข้าใจ แม่ฟ้าเริ่มจากเข้ากลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยวใน Facebook แค่เข้าไปอ่านยังไม่ต้องโพสต์ ก็ยังรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว บางวันญาติที่ไว้ใจได้ก็ช่วยดูหลานให้บ้าง หรือเพื่อนบ้านช่วยซื้อนมลูกให้ และนั่นทำให้แม่คนนี้ยืนขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้ง ความเข้มแข็งไม่ใช่การทำทุกอย่างคนเดียว แต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุดพัก และยอมรับความช่วยเหลือด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง
รู้ทันสิทธิ์แม่เลี้ยงเดี่ยว เงินช่วยเหลือที่รัฐมีให้ คุณแม่ต้องรู้ มีหลายครั้งที่แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเราต้องกัดฟันทน เพราะคิดว่าเราต้องสู้คนเดียว แต่ความจริงคือ แม่มีสิทธิ์ที่รัฐรองรับอยู่ แค่เราต้องรู้และกล้าถาม วันนี้แม่ฟ้าจะสรุป 3 สิทธิ์สำคัญที่แม่เลี้ยงเดี่ยวควรรู้เอาไว้เลยนะคะ 1. เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทต่อเดือน สำหรับลูกอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ขวบ สมัครได้ที่เขต อบต หรือออนไลน์ 2. สิทธิ์ลางานเพื่อเลี้ยงดูบุตร ถ้าเป็นแม่ทำงานประจำ มีสิทธิ์ลาหยุดได้ตามกฎหมายแรงงาน เช่น ลากิจ ลาป่วยของลูก อย่าลืมแจ้งสิทธิ์กับที่ทำงานอย่างถูกต้อง 3. สิทธิการศึกษาฟรี 12 ปี ลูกมีสิทธิ์เรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลถึงม.6 รวมถึงหนังสือเรียน อุปกรณ์บางรายการ และค่าใช้จ่ายพื้นฐานบางอย่าง
มีหลายครั้งที่แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเราต้องกัดฟันทน เพราะคิดว่าเราต้องสู้คนเดียว แต่ความจริงคือ แม่มีสิทธิ์ที่รัฐรองรับอยู่ แค่เราต้องรู้และกล้าถาม แม่ไม่จำเป็นต้องอดทนเงียบๆเสมอไป แค่รู้สิทธิ์ก็เท่ากับเราดูแลลูกได้มั่นคงขึ้นอีกก้าวแล้วนะคะ ดูแลใจไม่ให้หมดไฟ พลังใจเล็กๆ ที่แม่เลี้ยงเดี่ยวสร้างได้ทุกวัน ในทุกวันที่แม่ต้องลุยคนเดียว ไม่มีใครเห็นว่าแม่เหนื่อยแค่ไหน แม่ที่เลี้ยงลูกลำพัง ไม่ได้แค่ขาดคนช่วย แต่บางทีก็ขาดเวลาที่จะดูแลใจตัวเอง สิ่งเล็กๆ ที่ช่วยให้ใจแม่ฟ้าไม่มอดคือ 3 อย่างนี้ค่ะ Journaling เขียนระบายความรู้สึก 5 นาทีทุกวัน ไม่ต้องสวย แค่ได้เขียนก็เบาใจ พูดกับตัวเองดีๆ ทุกเช้าแม่ฟ้าจะพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว หาความสุขเล็กๆ ทุกวัน แค่นั่งจิบกาแฟเงียบๆ ดูลูกหลับ หรือฟังเพลงโปรดแค่ 10 นาที แม่ที่สุขภาพใจดีคือของขวัญที่ดีที่สุดของลูก เพราะถ้าใจเราไหว เราก็จะกอดเขาได้แน่นขึ้นทุกวัน สู้ๆนะคะแม่แม่แม่ฟ้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เลี้ยงลูกแบบไม่ต้องดุแรง Positive Discipline สำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยว เมื่อก่อนแม่ฟ้าเคยคิดว่าถ้าไม่ดุแรงๆ ลูกจะไม่ฟัง แต่ยิ่งตะคอกลูกยิ่งกลัวแต่ไม่เข้าใจ จนวันหนึ่งแม่ฟ้าเริ่มลองเปลี่ยนวิธีมาใช้สิ่งที่เรียกว่า Positive Discipline มันคือการเลี้ยงลูกแบบไม่ตี ไม่ใช้ความรุนแรง แต่ชัดเจนและสม่ำเสมอ แม่ฟ้าเริ่มจากสิ่งเล็กๆ 3 ข้อนี้ 1. ตั้งกติกาแบบเข้าใจง่าย เช่น ก่อนเล่นของเล่นใหม่ ต้องเก็บของเล่นเก่า แล้วแปะไว้ให้ลูกเห็น 2. สอนด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ เวลาเขาทำผิด แทนที่จะพูดว่าทำไมซนขนาดนี้ เปลี่ยนเป็น แม่เข้าใจว่าหนูอยากลอง แต่แบบนี้มันอันตรายนะลูก 3. ชมพฤติกรรมดีทันที แค่คำว่า เก่งมากเลยที่เก็บของเล่นก่อนนอน ก็ทำให้เขาอยากทำซ้ำ วินัยไม่จำเป็นต้องสร้างจากความกลัว แต่มันเริ่มจากความเข้าใจและความสม่ำเสมอที่แม่มอบให้ทุกวัน สู้ๆนะคะแม่แม่แม่ฟ้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เคยไหมคะ ที่เรานั่งมองลูกและถามตัวเองเบาๆว่า ถ้ามีพ่ออยู่ ลูกจะมีความสุขกว่านี้ไหม แม่ฟ้าเคยถามคำนี้กับตัวเองทุกวัน จนวันหนึ่ง ฉันเหนื่อยเกินจะถาม คำพูดของคนอื่นอย่าง ลูกไม่มีพ่อจะไหวหรอ สงสารลูกนะ โตมาจะขาดอะไรไหม มันเคยแทงใจจนทำให้แม่คนนี้รู้สึกผิดกับสิ่งที่เราไม่ได้เลือก แต่วันหนึ่ง แม่ฟ้าเลือกยอมรับความจริงว่า ถึงพ่อเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่แม่อยู่เต็มที่และรักเต็มร้อย ไม่เคยน้อยลงเลย และวันนี้ลูกยิ้มได้ วิ่งเล่นได้ พูดคำว่ารักแม่ได้ทุกวัน เพราะเขารู้ว่าเขาไม่ขาดอะไร เขาแค่มีรูปแบบครอบครัวที่แตกต่าง ไม่ได้มีพ่ออยู่ด้วย แต่เราก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่นขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง เพราะแม่ที่มั่นใจในตัวเอง คือเสาหลักที่แข็งแรงที่สุดของลูก สู้ๆนะคะแม่แม่แม่ฟ้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ แรงบันดาลใจจากแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเขาทำได้ แม่ก็ทำได้เหมือนกัน ในวันที่แม่รู้สึกหมดแรง ลองมองดูผู้หญิงเหล่านี้นะคะ พวกเธอคือแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกับเรา แต่พวกเธอไม่ยอมแพ้ และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งโลก โอปราห์วินฟรี เติบโตในความยากลำบาก โดนปฏิเสธมากมาย แต่กลายเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก เธอบอกเสมอว่า ฉันเป็นได้มากกว่าอดีตของฉัน และวันนี้เธอคือมหาเศรษฐีหญิงที่สร้างทุกอย่างด้วยสองมือ แองเจลิน่าโจลี นักแสดงระดับโลกที่เลือกเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง แม้ชีวิตเจอปัญหามากมาย เธอไม่เคยปล่อยให้คำว่าไม่มีพ่อทำให้ลูกขาดโอกาสในความรักและการเติบโต แม่ค้าตลาดนัดในไทย แม่เลี้ยงเดี่ยวธรรมดาที่ขายของตั้งแต่ตี 5จนค่ำเพื่อส่งลูกเรียนจนจบปริญญา แม่คนนี้ไม่มีชื่อเสียง แต่เธอคือฮีโร่ในสายตาลูก และเป็นแรงบันดาลใจของแม่ฟ้าเสมอ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด แต่ทุกคนเลือกไม่ยอมแพ้เหมือนกัน แม่ก็ทำได้ ถ้าแม่เชื่อว่า ความรักของแม่มีพลังพอจะเปลี่ยนโลกของลูกได้จริงๆ สู้ๆนะคะแม่แม่แม่ฟ้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ ไม่ใช่แค่แม่ของลูก แต่คือตัวเราที่ควรได้ฝันอีกครั้ง แม่เลี้ยงเดี่ยวก็มีคุณค่า ตั้งแต่กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หลายคนเรียกเราว่าแม่ของน้อง แต่ในหัวใจแม่ฟ้ายังมีอีกชื่อหนึ่งที่ไม่อยากลืมเลย คือตัวฉันเอง การเป็นแม่ไม่ได้แปลว่าเราต้องหยุดทุกความฝัน แม่ฟ้าเริ่มจากการเรียนทักษะใหม่ออนไลน์ตอนลูกหลับ บางวันฝึกทำขนม บางวันรับจ็อบเขียนงาน มันไม่เยอะ แต่มันเติมความมั่นใจให้เรา ว่าแม่ก็มีค่า ไม่ใช่แค่ในสายตาลูก แต่ในสายตาของตัวเองด้วย แม่ที่รักตัวเองคือแม่ที่สอนให้ลูกเห็นว่า ความฝันไม่เคยสาย ถ้าเรายังเชื่อในมัน อย่าหยุดเป็นแม่ที่ดี แต่อย่าหยุดเป็นตัวเราที่มีคุณค่าด้วยเช่นกัน สู้ๆ นะคะแม่ๆ แม่ฟาเป็นกำลังใจให้ค่ะ